ครับก็ขณะนี้หลวงตาบุญชื่นปัญญาพุทโธนะครับท่านได้จาริกธุดงค์มาถึงหน้าโรงพยาบาลโนนไทย
เอ๊ะเดินไหม
ครับก็มี พยาบาล นะครับท่านมารับพรจากหลวงตาบุญชื่น นะครับ
อย่าก้มอย่าก้มเงยหน้าขึ้นตรงๆ
พยาบาลอีกหลายท่านอยู่นะครับไม่ได้มีโอกาสออกมาท่านบอกว่าทิ้งคนทิ้งคนป่วยไม่ได้นะ <laughs> สาธุท่านก็สาธุนะครับที่ช่องประตูนะครับสาธุอนุโมทนาบุญกับญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ
ให้เขายกเข้าไปในโรงพยาบาลเราไม่ต้องเก็บ
น้ำ น้ำที่ น้ำที่ จุดที่หน้าโรงพยาบาลโนนไทยนะครับ
โรงพยาบาลนะครับ
จะให้นำน้ำนะครับ มอบให้กับโรงพยาบาลโนนไทยเลยนะครับ
โรงพยาบาลเลยนะครับน้ำมอบให้โรงพยาบาล
สาธุสาธุครับ
น้ำมอบให้โรงพยาบาลเลยนะครับ
สาธุครับจุดนี้เยอะครับเยอะ
ถ้าอยากเอาเป็นน้ำมนต์ดึงไว้สักขวดนึง แล้วก็ให้โรงพยาบาลนะครับ
สาธุสาธุครับ
ดึงไว้สักขวดนึงไปเป็นน้ำมนต์นะครับ
สาธุสาธุครับ ยกน้ำไว้รอหลวงตาก่อนนะครับ ครับก็บรรยากาศ ที่โรงพยาบาลนะครับหน้าโรงพยาบาลโนนไทย เยอะมากนะครับ มีด้านหลังรับนะครับ